นะครับ ก็ต้องเรียนว่าจากการที่ลงมาพื้นที่จริงมันเนี่ยมาทำให้เห็นเห็นข้อเท็จจริงที่ชัดเจนเลยนะครับ อย่างเช่นกรณีที่เราบินขึ้นไปถึง เขาเรียกว่าใจกลางแผ่นดินนะครับ คือไปดูสภาพใจกลางแผ่นดินแล้วต้องเรียนตรงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับว่ามันเป็นสภาพป่าที่สมบูรณ์มากๆ
นั้นวันนี้เราเลยมายืนยันกับเขาค่ะว่าเราไม่สามารถพึ่งหวังรัฐไทยได้อีกต่อไปแล้ว เราต้องการขยายความเข้าใจตรงนี้ให้โลกได้รู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับประชาชนไทย
ในเบื้องต้นเนี่ย เราก็แจ้งข้อหาร่วมกันฝ่าฝืนนะฮะไอ้พรกนะฮะ แล้วก็ เรื่องพรบโรคติดต่อนะฮะแล้วก็ดำเนินคดีข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรนะฮะ
เราคงเห็นชัดเจนว่าเจตนาของพวกเขาเหล่านี้กำลังลุกคืบ เข้าวังมากขึ้น นะครับปิยบุตร ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่เดิมที่ถูกยุบพรรคและถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง นะครับเขาก็จะปักธงวันที่หกเมษายนจะมีการล่ารายชื่อ จะมีการระดมพล ยกเลิกศาลองค์กรอิสระ นะครับและก็ยกเลิกสวทั้งหมด โดยปักธงวันที่หกเมษายนซึ่งเป็นวันจักรี นะครับมีเป้าหมายเชิงสัญลักษณ์เพื่อทำการต่อต้าน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเหตุการณ์การบุกวัง ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าเจตนาไปทำไมของกลุ่มม็อบ นะเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะ ว่าเกิดปรากฏการณ์อะไรบ้าง แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันครับ
นะครับ ก็ต้องเรียนว่าจากการที่ลงมาพื้นที่จริงมันเนี่ยมาทำให้เห็นเห็นข้อเท็จจริงที่ชัดเจนเลยนะครับ อย่างเช่นกรณีที่เราบินขึ้นไปถึง เขาเรียกว่าใจกลางแผ่นดินนะครับ คือไปดูสภาพใจกลางแผ่นดินแล้วต้องเรียนตรงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับว่ามันเป็นสภาพป่าที่สมบูรณ์มากๆนะครับแล้วมันไม่สามารถที่จะ ใครจะไปอยู่ได้ล่ะครับมันมันขึ้นไปอยู่ข้างบนไม่ได้เลยเพราะมันเป็นมันเป็นเนินเขาชันแล้วก็ขึ้นไปบนเขาสูงแล้วมันเป็นเขตต่อเนื่องระหว่างชายแดนไทยกับพม่า นะครับผมได้บินขึ้นไปมาบนยอดสุดวันนี้แล้วก็ลงไปที่จุดใจกลางแผ่นดินนะครับแล้วก็ไปดูด้วยสภาพตัวเองไปเห็นมากตาเองนะครับแล้วก็ได้เดินขึ้นไปตรงถึงยอดเขาข้างบนเนี่ยดูถึงสภาพ ชายแดนระหว่างเรากับพม่านะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดเนี่ยที่สำคัญที่สุดเนี่ยบนใจกลางแผ่นดินมันเป็นต้นน้ำ ต้นแหล่งน้ำของแม่น้ำเพชรเลย นะครับแล้วสภาพพื้นที่เนี่ยผมเรียนตรงๆเลยครับว่ามันมันมันอยู่อาศัยไม่ได้หรอกเพราะมันไม่มีมันมันไม่เหมาะจะอยู่เลยฮะ การเดินทางเข้าเดินทางออกมันก็ลำบากเจ็บป่วยมาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติที่จะเข้าไปส่งเสริมในเรื่องโภชนาการอาหารมันไปไม่ถึงแน่ฮะเพราะมันใช้ระยะทางการเดินเท้านี่ไกลมากไกลแล้วมันเป็นภูเขาเป็นป่าชันมากนะครับโดยเฉพาะกว่าจะขึ้นไปถึงบนใจกลางแผ่นดินเนี่ยมันต้องไต่เขาขึ้นไปข้างบนนะฮะมันไม่ใช่เดินที่ราบแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสัตว์ป่านี่สมบูรณ์มาก สัตว์ป่าสมบูรณ์จริงนะครับจากใจกลางแผ่นดินแล้วเนี่ยครับเราก็บินดูรอบทั้งหมดจนกระทั่งมาสู่ตรงเอ่อตรงบางกอยบางกอยบางกอยกลางใช่ไหมฮะบางกอยกลางนะครับ มันเป็นที่น่า น่าเสียใจครับผมเรียนตรงครับว่าพื้นที่ป่าของแก่งกระจานด้านบนเนี่ยสมบูรณ์มากนะครับ แล้วมันเป็นแหล่งน้ำที่สมบูรณ์จริงๆแต่พอมาเห็นตรงใจกลางใจบางกอยบางบางบางกอยกลางแล้วเนี่ยมันทำให้มีความรู้สึกเราหดหู่ทันที หดหู่เลยครับมันพื้นที่ป่าเนี่ยจำนวนไม่น้อยครับมันถูกเผาทิ้งหมด มันถูกเผาไปนะครับ เอ่อเผาไม่ว่านะครับมันก็ยังมีการปลูกต้นกัญชาอยู่ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าใครนะฮะใครทำนี่เรายังไม่รู้แต่เราก็เชื่อมั่นนะครับว่ากลุ่มบางกลอยที่อพยพมาอยู่ข้างล่างตรงนี้คงไม่ได้ขึ้นไปทำแน่เพราะว่า โอกาสที่จะขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยยาก นอกจากคนที่จะ ลักลอบขึ้นไปเองเท่านั้นเองเพราะมันเป็นป่าที่สมบูรณ์
ทั้งหลายนะคะ แล้วก็ลูกเราด้วยนะส่วนนี้ก็อยู่ในช่วงวัยเรียนเนาะ เขาในเมื่อเขาไม่ผิดเขาควรจะมีสิทธิประกัน แล้วก็ได้ออกไปเรียนหนังสือตามที่ คือตามที่เด็กอ่ะคนหนึ่งอ่ะจะได้เรียนหนังสือนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เกมมา ครับ มา
ค่ะ เอ่อต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าสิ่งหนึ่งที่เรามายืนยันในวันนี้กับทาง อี ยู ด้วยนะคะก็คือว่าเราไม่สามารถพึ่งหวังรัฐไทยได้อีกต่อไปแล้วเราไม่สามารถรู้สึกปลอดภัยจากรัฐไทยของเราเอง เราต้องพูดกันตามตรงว่าตอนนี้รัฐมีแต่กลั่นแกล้งเราคุกคามเรา ไม่ได้ให้ความปลอดภัยอะไรกับเราเลยทั้งที่มันเป็นหน้าที่ของรัฐเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยมายืนยันกับเขาค่ะว่าเราไม่สามารถพึ่งหวังรัฐไทยได้อีกต่อไปแล้วเราต้องการขยายความเข้าใจตรงนี้ให้โลกได้รู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับประชาชนไทย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างจากการที่ผู้นำประเทศไทยทำกับประชาชนไทยกันเอง ซึ่ง ตรงนี้เองหนูก็มองว่า หลายๆคนที่เห็นด้วยและสนับสนุนเรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะหรือแม้แต่องค์กรหลายๆองค์กรที่สนับสนุนเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ย ก็ต้องเห็นถึงความสำคัญในส่วนตรงนี้ว่าสิ่งที่รัฐกำลังกระทำอยู่นั้นมันเข้าข่ายอาชญากรรมโดยรัฐหรือไม่ สิ่งหนึ่งที่เราต้องยืนยันเลยว่าการพูด การวิพากษ์วิจารณ์เป็นเสรีภาพในการแสดงออกตามระบบประชาธิปไตย ซึ่งเพื่อนๆหนูหลายๆคนหรือแม้กระทั่งประชาชนหลายๆคนที่ออกมาพูดด้วยความจริงนั้นออกมาพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจตามหลักสิทธิขั้นพื้นฐานเพราะฉะนั้น ทางที่จริงแล้วเนี่ยรัฐควรต้องเป็นคนปกป้องสิทธิตรงนี้ให้เรา
ก็ท่านทูตบอกว่านอกเหนือไปจากการพบที่แบบแบบเป็นสาธารณะแบบนี้แล้วเนาะต่อไปในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่าต้องการจะคุยแบบ privacy คือแบบนั่งคุยที่โต๊ะเลยแบบยาวๆอะไรเงี้ยเขาก็ยินดี เพราะว่าทางสถานทูตเองเนี่ยนะฮะก็อย่างที่ผมเรียนก็คือว่าเขาเองก็แบบมีนะฮะเอาวิธีการสื่อสารกับรัฐบาลไทยอยู่แล้วช่องทางของเขาถ้าเกิดว่าข้อมูลเพิ่มขึ้นนั้นก็ไปอีกส่วนหนึ่งแต่อีกข้อหนึ่งก็คือว่าเอ่อสถานการณ์หรือว่าแบบท่าทีของท่านทูตในวันนี้นะอุปทูตแล้วกันนะเดี๋ยวไม่ตรงความท่าทีของอุปทูตที่รักษาการทูตในวันนี้ครับก็เป็นในทางบวกนะตั้งใจรับฟังนะครับแล้วก็ว่าจะสื่อสารนะฮะไอ้เรื่องเหล่านี้ครับไปยังรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในในฐานะที่เป็นประเทศที่แบบนะครับยึดหลักการประชาธิปไตยนะยึดในเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนฉะนั้นเนี่ยในแง่หนึ่งก็คิดว่าน่าจะนะครับส่งผลอะไรบางประการ
คดีกับกาดนะฮะ วีโว่นะฮะในเบื้องต้นในวันเกิดเหตุเนี่ยเราจับกุมได้สิบแปดคนนะฮะ ก็ในส่วนนั้นก็ถูกดำเนินคดีไป แล้วก็ในวันดังกล่าวนะก็มีบุคคลเนี่ยมาพบพนักงานสอบสวนนะฮะ ในวันดังกล่าว ว่า ถูกจับกุมนะฮะจากการตรวจพิสูจน์ทราบก็พบว่าทั้งสามสิบคนเนี่ย ก็เป็นผู้ต้องหาทั้งสิ้นนะฮะ ในเบื้องต้นเนี่ย เราก็แจ้งข้อหาร่วมกันฝ่าฝืนนะฮะไอ้พรกนะฮะ แล้วก็เรื่องพรบโรคติดต่อนะฮะแล้วก็ดำเนินคดีข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรนะฮะ สำหรับ สามสิบคนเนี่ยพบว่าสามคนเนี่ยนะเป็นผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมตั้งแต่แรกก็ยังอยู่พิสูจน์ทราบว่าสามคนเนี่ย จะอยู่จะจะต้องแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย ร่วมร่วมกันหลบหนีจากที่ควบคุมหรือเปล่านะฮะ ในสามคนนี้มีคนหนึ่งนะฮะทำทำลายทรัพย์สินแล้วก็ทำร้ายเจ้าที่ตำรวจก็จะถูก ดำเนินคดีอีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอ้สำหรับคดีนี้นะฮะเรามีการแบ่งแบ่งการดำเนินการออกเป็นสี่คดีนะฮะคดีแรกก็คือคือคดีอ้างยี่ซ่องโจร คดีที่สองเนี่ยก็ร่วมกันเนี่ย ผู้ต้องหาเนี่ยหลุดจากการควบคุม คดีที่สามเนี่ยเป็นคดีเรื่องการชุมนุม นะฮะ อันที่สี่เนี่ยก็คือคดียิงรถ นะเพราะพยานหลักฐานเนี่ยก็ยืนยันว่ารถเนี่ยของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยถูกยิงจากอาวุธปืนนะฮะ ใช่ฮะก็คือวันนั้นเนี่ยที่ควบคุมตัวมาใช่ไหมฮะ ก็มี บุคคลเนี่ยเข้ามา แล้วก็ ผู้ต้องหาก็หลบหนีไปได้ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็ให้การว่าเขาไม่ได้หลบหนี นะฮะอันนี้เนี่ยเราก็ให้ความเป็นธรรมเขาเราก็จะตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานให้มันชัดเจน ว่าใครเนี่ยที่หลบหนีออกจากรถควบคุมบ้างนะฮะหรือใครยังคงนั่งอยู่ตามคำให้การเขาไหม นะฮะถ้าเกิดปรากฏพยานหลักฐานว่าเขาหลบหนีออกไปจาก รถควบคุมเนี่ยเขาก็มีความผิดแล้วถึงแม้จะมาที่หลังแต่ถ้าเกิดคนไหนเนี่ย ยังนั่งอยู่ในรถควบคุมเนี่ยเราก็ให้ความเป็นธรรมเขานะครับ ส่วนไอ้บุคคลไหนเนี่ยที่ไปร่วมกันทำลายทรัพย์สินทุบรถตีรถ นะก็โดนดำเนินคดีไป ไอ้ใครที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ก็ถูกดำเนินคดีนะ
ในปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็น เรื่องของตำรวจที่มีการแถลงการเตือนม็อบซึ่งทุกครั้งตำรวจก็จะมีการเตือนว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ผิด ผิดพรกฉุกเฉิน นะครับแล้วก็ผิดพรบควบคุมโรค นะครับอย่างน้อยสองคดีที่แกนนำม็อบจะต้องถูกดำเนินคดี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกนายกรัฐมนตรีก็ฉุนม็อบฮะ ก็ปรากฏไปตะโกนไล่พลเอกประยุทธ์นะพลเอกประยุทธ์ก็สั่งถ่ายภาพไว้ ซึ่งตอนนี้ม็อบเหล่านั้นก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอน นะครับในเชิงปรากฏการณ์ขณะนี้นะครับก็ชัดเจนฮะก็มีการนัดรวมพลกันไปบุกไปที่บริเวณ สำนักพระราชวังนะครับบริเวณกับสนามหลวงนะครับเพื่อที่จะก่อความวุ่นวาย การก่อความวุ่นวายครั้งนี้ตำรวจก็ยืนยันจะดำเนินคดีจนถึงที่สุด ในขณะที่กลุ่มม็อบเองก็อ้างว่าจะให้มีการยกเลิกมาตราหนึ่งสองแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับและปล่อยแกนนำล้มเจ้า ที่ถูกจับกุมและดำเนินคดีทั้งหมด นะฮะขณะเดียวกันแม่เพนกวิน ก็ปรากฏว่า พร้อมบรรดาแม่ๆของแกนนำทั้งหลายก็ไปมีอาจารย์ นะฮะพาไปเรียกร้องต่อ สหรัฐอเมริกา ซึ่งทางทูตสหรัฐอเมริกาก็รับทราบนะแล้วก็ออกแถลงการว่ารับทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่มีคำสั่งอื่นใดเกิดขึ้นจากสหรัฐอเมริกา ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าเจตนาของพวกเขาเหล่านี้กำลังลุกคืบ เข้าวังมากขึ้น นะครับปิยบุตร ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่เดิมที่ถูกยุบพรรคและถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง นะครับเขาก็จะปักธงวันที่หกเมษายนจะมีการล่ารายชื่อ จะมีการระดมพล ยกเลิกศาลองค์กรอิสระ นะครับและก็ยกเลิกสวทั้งหมด โดยปักธงวันที่หกเมษายนซึ่งเป็นวันจักรี นะครับมีเป้าหมายเชิงสัญลักษณ์เพื่อทำการต่อต้าน ถ้าสถานการณ์เลยเถิดไปกว่านั้นก็จะเกิดการจลาจลในวันดังกล่าว เจตนาของการบุกวังคืออะไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้ว หลักนี้เรียกว่ากลยุทธ์การก่อกวน นะครับก่อกวนทำให้โมโหก่อกวนทำให้เกิดอารมณ์ก่อกวนทำให้เกิดความวุ่นวายการตะโกนด่าใส่พลเอกประยุทธ์ก็เช่นเดียวกัน คนเหล่านี้มีหลักมาจากไหนมาหลักมาจากการปลูกฝังทางความคิด การปลูกฝังทางความคิดจากอดีตจนถึงปัจจุบันยังคงอยู่ที่มหาวิทยาลัยโรงเรียนและปัจจุบันนิวมีเดียเป็นเครื่องมือสำคัญ การครอบงำทางความคิดเกิดขึ้น การใช้สื่อภาษาดนตรีกวีศิลปะ นะครับจนกลายเป็นอุดมการณ์พอเป็นอุดมการณ์ก็จะมีการเคลื่อนไหวอยากจะเป็นชูเกล่าเชกัวล่า นะครับอยากจะเป็นผู้นำการปฏิวัติในเวียดกงในเวียดนาม นะฮะอยากจะเป็นนักปฏิวัติ ก็เลยมีการเคลื่อนไหวต่อต้าน พยายามแสดงตัวเองว่าเป็นวีรบุรุษ เหมือนจิตรภูมิศักดิ์อดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นะครับคนเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้สั่งการเดินเกมแบบนี้เพื่อมุ่งเป้า นะครับที่เขาอาจจะอ้างว่าเป็นการแหลมคมเข้าสู่สถาบันพระมหากษัตริย์ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองมีหลักเดียว เข้าสู่กระบวนการก่อกวน เขารู้ว่าจะชนะไหมเขารู้ไหมชนะ เขาก็ใช้วิธีการก่อกวนไปเรื่อยก่อกวนไปเรื่อยก่อกวนไปเรื่อย นะครับแต่ในทางกลับกัน การก่อกวนของพวกเขาก็ถูกดำเนินคดีไปเรื่อยๆ นะฮะเขาก็จะใช้วิธีเหตุการณ์เหมือน สิบสี่ ตุลา ด้วยการออกมาชุมนุมประท้วงต่อต้านเรียกร้องให้มีการปล่อยแกนนำนะฮะ ชินวัตร ก็บอกว่าจะไปปิดป้ายหน้าศาลทุกวันจนกว่าศาลจะมีการปล่อยตัวแกนนำหุ้นส่วนจับตามองให้ดี เดี๋ยวสุดท้ายเขาก็อยู่ในคุกแทนคราวนี้ผมก็ดูว่าใครไปติดป้ายแทนเขา นะครับส่วนเรื่องของแม่ แม่แม่ทั้งหลายที่นักยุทธศาสตร์ทางการเมืองฝั่งล้มเจ้าที่สั่งการมาจากต่างประเทศเนี่ยเดินเกมเอาแม่ทั้งหลายเพื่อสร้างความเห็นใจ นะฮะกล่าวนี้ ก็ไปร้องต่อสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกายังคงไม่ทำอะไรหรอกครับถึงแม้จะทำอะไรในระหว่างนี้ ก็คงจะไม่สามารถทำอะไรได้ นะครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้โดยภาพรวมนั้นไม่เป็นใจ นะครับแล้วก็ในภาพรวมนั้นยังคงเป็น negative sum game นะครับสำหรับสหรัฐอเมริกา นะครับสหรัฐอเมริกาเขาก็หวังว่าจะดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยและหวังว่าไทยนั้น จะเปลี่ยนแปลงทางความคิดด้วยการปล่อยแกนนำทั้งหมดเพนกวิน นะก็อยู่ในคุกก็มีอาการหมอนอ่อนล้านะฮะอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าถ้าอ่อนล้ามากๆก็อาจจะส่งตัวนะฮะไปยังโรงพยาบาล ถามว่าเพนกวินอดอาหารหรือไม่เพนกวินไม่ได้อดอาหารอดแต่ข้าวแต่เพนกวินยังคงกินน้ำ และยังคงกินนมต่อไป <coughs> นะฮะนมที่เพนกวินกินเนี่ย ก็เป็นนม นะฮะของโครงการพระราชดำริ นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับซึ่ง จนถึงขณะนี้มีใครบังคับให้เพนกวินเนี่ยนะครับหยุดกินอาหารหรือไม่ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครสั่งเขาทำตัวเขาเองเขาหวังว่าหยุดอดอาหารแล้วจะชนะที่ผ่านมามีคนเกิดเหตุการณ์อย่างนี้หลายต่อหลายครั้งนะฮะ ก็ปรากฏว่ายังคงประทังชีวิตด้วยน้ำนะฮะประทังชีวิตด้วยนม นั่นหมายความว่าเป็นการลดความอ้วนมากกว่านะฮะไม่ใช่เป็นเอ่อเรื่องของการ ที่จะเป็นการอดอาหารประท้วงเป็นการลดความอ้วนของตัวเองมากกว่า นะครับสถานการณ์โดยรวมในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับการบุกวังเป็นกลยุทธ์การก่อกวนเท่านั้น นะฮะแล้วหวังที่จะสร้างข่าวถ้าจางทางเจ้าที่นิ่งๆซะเฉยๆฮะปล่อยให้กระทำความผิดเพราะคนจำนวนน้อยทำอะไรวังก็ใหญ่โตโมโหลานทำอะไรไม่ได้แล้วแจ้งข้อกล่าวหาในภายหลัง นะก็เรียกว่างานนี้แสบถึงทรวงเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ